คุณแม่ ไม่ดูด้วยแล้ว ขนลุกน่ากลัวจะตายไปนอนแล้วไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
ดูคนเดียวก็ได้ ลูก นั่นลูกใช่ไหมลูก
แม่ นี่หนูเองตกใจอะไรเนี่ย
โอ้ย ก็เนี่ย แม่ได้ยินเสียงคนอยู่ในบ้านเนี่ยลูกแม่คิดว่าเป็นแกไง พอแม่ลงมา ก็ไม่เห็นใครอะ หรือว่าจะเป็นโจรหรือเปล่าลูก อืมแล้วนี่แกไปไหนมาปล่อยแม่อยู่คนเดียวแบบเนี้ย
ก็นี่ไงหนูไปซื้อโจ๊กมาให้แม่เนี่ยแล้วก็ไม่มีโจรเจินที่ไหนทั้งนั้นแหละ นู่น นู่น
สวัสดีค่ะ ยาก่อนอาหารของคนไข้เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เอ๊ แล้วพยาบาลอยู่ในบ้านเราได้ยังไงล่ะเนี่ย
อ้าวคุณแม่ลืมแล้วเหรอ ก็แม่ใช้บริการของกรุงเทพประกันชีวิตนัดมาเองไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อ <laughs> จริงด้วย แม่ลืมไป
เพิ่มความอุ่นใจกับบริการดูแลสุขภาพช่วงพักฟื้นที่บ้าน Home Health Care สำหรับลูกค้ากรุงเทพประกันชีวิต สามารถเลือกรับบริการได้ทั้ง Nursing Home บริการดูแลผู้ป่วยที่บ้านไม่ว่าจะช่วยป้อนอาหาร จัดยาให้ตามแพทย์สั่ง รวมถึงให้ความช่วยเหลือในการเคลื่อนไหวร่างกาย พาไปพบแพทย์ตามกำหนดนัดหมาย หรือจะเป็นบริการ Rehabilitation บริการกายภาพบำบัด ฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายโดยนักกิจกรรมบำบัดผู้เชี่ยวชาญ เพียงโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า หก แปด แปด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กรุงเทพประกันชีวิตเนี่ยเขาดีจังเลยเนาะ คุณพยาบาลน่ะเขาก็ดูแลดีสุดๆเลยลูก วันนี้แม่สบายสบาย
จ้าคุณแม่ แต่ทีแรกเนี่ยกรี๊ดคอแตกเลยนะ
อืม ก็แม่ลืมนี่นา แล้วแกเวลาออกไปไหนก็ไม่ค่อยบอกแม่ ปล่อยแม่อยู่คนเดียว แม่ก็กลัวสิ
ก็แม่ชอบดูแต่หนังน่ากลัวน่ากลัวแบบเนี้ย ก็เก็บไปหลอนนะสิ
อืมเปลี่ยนก็ได้ เปลี่ยนละ นี่เป็นหนังโรแมนติกแล้วเห็นไหม
นั่นแหละหนูชอบหนังแบบเนี้ย
เกาหลีก็ใจ
บริการดูแลสุขภาพช่วงพักฟื้นที่บ้าน Home Health Care สำหรับลูกค้ากรุงเทพประกันชีวิตที่มีสัญญาเพิ่มเติมการประกันสุขภาพ หนึ่งในบริการเสริมด้านสุขภาพจาก BLAEveryCare ห่วงใยคุณทุกช่วงเวลา